Love, what will we have? Believe the time is.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม ทอกกี้ทาโก้เกมเมอร์แล้วนะครับว่าวันนี้ผมจะมาสอนการเอ่อเรื่องครับ <coughs> ทำให้ ทุกเอ่อ monster อยู่นิ่งๆนะครับ ใครที่รู้แล้วก็อย่ามาด่าว่านะ โอเค ใครที่ด่าว่าก็ขอให้มีอันเป็นไปในวันสองวันนะครับ นะ <coughs> ขอให้มีอันเป็นไป อ่า ไม่ต้องมาอยู่โลกนี้เลย นะ พวกสัตว์อยู่ในฐาน <coughs> นะครับ ก็ประมาณนี้ อ่า ทดสอบทดสอบครับแน่ทดสอบ ชุบ อ่า ถ้าเราไปชนมันก็เดินนี่หว่า นี่ นี่ออกไป อ่า แล้วถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย สองหนึ่งสองหนึ่งสองอ่ะมันก็จะไม่เดิน ไม่ มันก็เดินนะครับ นี่ ครับความแตกต่างมันดูครับ ความแตกต่าง ความแตกต่างดูนะครับ อ่า ว่า ประมาณนี้เนาะ อืม ไออยากให้ monster อยู่เซิร์ฟแบบนิ่งๆก็เอาไปทำกันได้เลยนะครับใครก็ อยู่ใครๆก็อาจจะรู้กันแล้วเนี่ย <coughs> นะนี่วางอย่างนี้ก็ได้ เฮ้ยทำไมเดินอ๋อต้องต้องอยู่บนนี้นี่เท่านั้น วางไว้ วางไว้อย่างนี้แล้วกัน <coughs> จะได้มีคนเห็น มันก็จะไม่ขยับ เอ้ยทำไมมันสปินไร้ลาวะ ข้างบนไม่เห็นขยับเลยทำไมข้างล่างขยับ เกี่ยวบล็อกด้วยมั้งโอเค ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ